ข้อที่ 1 แนวคิดคู่กับทฤษฎีกอไก่เสียงคู่กับบทเพลงขอไข่ความเชื่อคู่กับศาสนาคอควายคำศัพท์คู่กับพจนานุกรมงองูประสบการณ์คู่กับความจำลองหยุดคลิปและทำดูก่อนผมมีเฉลยครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับความเชื่อคู่กับศาสนาอธิบายแบบนี้ครับแนวคิดเนี่ยคือรากฐานหรือต้นกำเนิดของการสร้างทฤษฎีส่วนความเชื่อนี่คือรากฐานที่หล่อหลอมจนเกิดเป็นศาสนาความสัมพันธ์ของข้อเนี่ยคือแนวคิดขั้นพื้นฐานที่พัฒนาขึ้นจนเป็นระบบแนวคิดที่ใหญ่มากยิ่งกว่าครับข้อที่ 2 รหัสผ่านคู่กับการเข้าระบบกอไก่กุญแจคู่กับประตูขอไข่คำสั่งคู่กับผู้บังคับบัญชาคอควายบัตรประชาชนคู่กับผู้มีสิทธิ์งองูพาสปอร์ตคู่กับสนามบินลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะครับกุญแจคู่กับประตูอธิบายได้แบบนี้ครับรหัสผ่านเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ปลดล็อกหรือเข้าถึงระบบส่วนกุญแจเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ปลดล็อกหรือเปิดประตูครับความสัมพันธ์ของข้อนี้คือเครื่องมือที่ใช้ในการเข้าถึงบางสิ่งบางอย่างครับข้อที่ 3 การศึกษาคู่กับความรู้กอไก่ความอดทนคู่กับความสำเร็จขอไข่การเดินทางคู่กับอุบัติเหตุคอควายความรู้สึกคู่กับหัวใจงองูการทำงานคู่กับความเหนื่อยลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับ ข้อนี้เฉลยข้อกอไก่นะครับความอดทนเนี่ยคู่กับความสำเร็จอธิบายได้แบบนี้ครับการศึกษาเนี่ยเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความรู้ครับส่วนความอดทนนั้นเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความสำเร็จความสัมพันธ์ของข้อนี้อยู่ในลักษณะของเหตุและผลครับ ข้อที่ 4 พ่อครัวคู่กับสูตรอาหารกอไก่นักเขียนคู่กับดินสอขอไข่นักบินคู่กับแผนที่คอควายช่างไม้คู่กับค้อนงองูวิศวกรคู่กับพิมพ์เขียวลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับ ข้อนี้ตอบข้ององูนะครับวิศวกรเนี่ยคู่กับพิมพ์เขียวอธิบายได้แบบนี้ครับพ่อครัวเนี่ยจะทำอาหารตามสูตรอาหารส่วนวิศวกรนั้นจะออกแบบตามแบบพิมพ์เขียวที่กำหนดไว้ครับความสัมพันธ์ของข้อนี้อยู่ในลักษณะผู้ปฏิบัติงานและแผนงานหรือแนวทางที่ใช้ในการทำงานครับข้อที่ 5 เมล็ดพันธุ์คู่กับต้นไม้กอไก่ดินคู่กับปุ๋ยขอไข่ความฝันคู่กับความจริงคอควายการวางแผนคู่กับความสำเร็จงองูดอกไม้คู่กับน้ำหอมลองทำดูก่อนครับ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับ การวางแผนคู่กับความสำเร็จอธิบายได้แบบนี้ครับ เมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเจริญเติบโตของต้นไม้ ส่วนการวางแผนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่ความสำเร็จครับ ความสัมพันธ์ของข้อนี้อยู่ในลักษณะของจุดเริ่มต้นไปจนถึงผลลัพธ์ของสิ่งนั้นๆครับ